เราสามารถกราบเรียนได้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงวันที่ท่านรับฎีกาแล้ว แล้วก็วันที่ 22 เมษายน
สวัสดีนี่ค่ะสุขจ่าสวัสดีมิงกระบัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวัด
ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะเก็บกันแล้วนะคะ
อาจจะถาม นะครับว่า
กำลังเคลีย
องค์ไหนมาเป็นประธาน
ร์เมนูทุกอย่างค่ะ
เราก็แจ้งได้นะครับ
แล้วก็ ใน จำนวนว่าวัดของสำนักพุทธมหานิกาย
ไม่มีขึ้นหรือเปล่า
คำว่า 40,000 กว่าวัดเนี่ยรวมสำนักสงฆ์ด้วยหรือเปล่าครับ
รวมบางที่นะครับที่แจ้งขึ้นทะเบียนกับสำนักพุทธนะครับแต่บางที่ที่ไม่ได้รวมก็มีอยู่แต่ถามว่านิมนต์ได้ไหม ถ้าท่านยินดีมานะครับเราก็นิมนต์ได้เพราะว่าท่านก็นับเป็นเจ้าวาดด้วยเขาเรียกว่าประธานสงฆ์นะครับ อันนี้ต้องขอเมตตาอธิบายต่อว่าขอความกรุณาโยมอย่าไป เขาเรียกว่า อย่าไปบังคับหลวงพ่อท่านแต่ละวัดนะครับ ว่าหลวงพ่อไม่ไปหรือวัดพระธรรมกายเขานิมนต์เนี่ยหลวงพ่อน่าจะไปนะหลวงพ่อต้องไปเห็นพระเยอะๆนะหลวงพ่อจะได้ไปนู่นไปนี่อย่า ขอความเมตตานะครับขอความกรุณาว่าอย่าไปคะยั้นคะยอหลวงพ่อ เราไปแบบลูกหลวงพ่อธรรมชโยไปแบบอ่อนน้อมถ่อมตน เราต้องไปกราบขอเมตตาเป็นเนื้อนาบุญถ้าหลวงพ่อสะดวก หลวงพ่อก็จะรับฎีกาถ้าหลวงพ่อไม่รับฎีกาหลวงพ่อคืนฎีกา เราก็มาเปลี่ยนฎีกาไปนิมนต์วัดที่ท่านสะดวกนะครับจริงๆแล้วยังมีอีกเยอะวัดในประเทศไทยที่จะให้โยมนิมนต์เนี่ย อีกประมาณเพิ่มมาอีกประมาณ 4,000 กว่าวัดแต่เราเอาตามสำนักพุทธก่อน 43,522 วัดก่อนแต่ถ้าใน 43,522 วัดนี้ ท่านไม่สะดวกเราก็ไปนิมนต์เพิ่มได้นะตอนนี้เนี่ย ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยท่านอยากจะได้เพิ่มอีกตั้ง200 วัด นะถ้าจังหวัดไหน ไม่สะดวกมา ไปมอบให้ท่านได้ ท่านภาวนามากับผมอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ในจำนวนวัดทั้งหมดนี้รวมทั้งมหานิกายและธรรมยุตใช่ไหมครับ
รวมหมดเลยครับทั้งมหานิกายทั้งธรรมยุตแล้วก็ทั้ง เถรวาทมหายานนะครับมหายานก็คือวัด ที่เป็น เขาเรียกว่า วัดยวนหรือว่าวัดยวนหรือว่าวัดจีนอนันติกา นะครับครับจะมีอยู่ครับจะมีอยู่ครับจะมีอยู่ ครับจะมีอยู่ ครับจะมีอยู่
นะครับวันนี้นะครับก็ตอนนี้ขอเวลาประมาณ2 นาทีนะครับเก้าอี้ เดี๋ยวจะขออนุญาตนับถอยหลัง10 วินาทีนะสำหรับช็อตแรกนะครับเดี๋ยวมองมาทางด้านหน้ามองมาหาพระอาจารย์เลยนะยิ้มสดใสนะ10 9อ๋อ ธงถือแค่ด้าม
ถือด้ามด้วยมือขวามือซ้ายจับปลายธง
ถูกต้องครับ
ระดับหน้าอกตรง
ระดับหน้าอกตรงตรงครับ โอเคครับขออนุญาตนับถอยหลัง10 วินาทีนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3ยิ้มด้วยครับยิ้มด้วยครับ2 1 0 7 2อีกรูปหนึ่งขอชูหน่อยได้ไหมครับชูหน่อยได้ไหมครับ
ชูด้วยมือขวานะครับ
ชูด้วยมือขวาเลยครับชูมือขวานะครับอีก10 วินาทีนะครับช่างภาพนะครับเอาให้ทันนะครับเนื่องจากเวลาเราจำกัด
ชู ให้สุดแขนครับ
สุดแขนครับสุดแขนไปเลยครับ โอเค
ยืด
ใช่เลยครับขอ10 วินาทีนะครับช่างภาพนะครับขออนุญาตนับช้านิดหนึ่งนะครับเนื่องจากเรามีช็อตเดียวเท่านั้นนะครับ10 9ยิ้มด้วยนะครับยิ้มสดใสนะครับ
สวยมากครับสวยมากยกมือสุดๆไปเลย
สุดๆเลยครับ8
ตัวยิ้มเสียงยิ้ม
7
ไม่ต้องขยิง
ชาเขียวนมเหลือไหม
เอาแค่สุดแขน มองลงมาแล้วยิ้ม
6
สวยมากสวยมาก
5 4 3 2 1 0 7 2ครับสาธุการพร้อมกันดังๆเลยนะครับสาธุ สาธุสาธุติดยังปิดเลยนะครับและต่อไปนะครับเรามาวันนี้ครับเราต้องพูดอะไรสักนิดสักหน่อยนะครับเป็นการรวมใจของพวกเราครับนั่นก็คือ นี่ขึ้นจอมาเลยนะครับเป็นคำเชียร์คำชมนะครับอยู่หน้าชั้นนะครับ
ภูมิรวมใจ
ภูมิรวมใจของเรานั่นเอง
เราก็จะมารวมใจกันโดยกล่าวคำขวัญนี้
ใช่แล้วครับในรอบแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นการซ้อมคำพร้อมพิธีกรไปนะครับก็คือเดี๋ยวเราพูดพร้อมกัน อ๋อ ก็คือเราคือก็ชูธงมาด้านหน้าครับอยู่หน้าชั้นเรา ทุ่มเทสร้างบารมี มหาสังฆทานดังๆเลยครับ40,000 กว่าวัดทั่วไทย รวมใจบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชัยโย
ให้ดูก่อน
ชิตังเม
พระอาจารย์เอกฉัตร
เม ชิตังเม
โอ้ย
รู้
นะ เดี๋ยวเราจะมีรอบที่ให้พี่ๆผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านได้พูด เสียงดังฟังชัด
ไปก่อน
ใช่ครับเมื่อกี้ซ้อมไปแล้วรอบนี้เราซ้อมใหญ่และรอบสุดท้ายซ้อมจริงนะครับ
ฉันแลนท่านบ่วะ ฉันสิไปชีตังเมกับข้าเจ้า อยู่หมองหัน
บนจอได้เลยนะพร้อมกันดังๆนะครับ072
โอ้ยไปว่าท่านแท้เลยโอ้ย แลนว่าท่านแท้พี่น้องค่ะ โอ้ยเตรียมงานต่อไปพรุ่งนี้ตักบาตร
40,000 กว่าวัดทั่วไทย รวมใจบูชาธรรม 81 ปีหลวง
งานใหม่มาแล้วพรุ่งนี้
ชัยโย
ชีตังเม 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 รวย
เดี๋ยวรอบสุดท้ายนะครับ ใช่รอบสุดท้ายก็คือเสียงดังๆแล้วก็ยาวๆเลยนะครับการที่จะเอาธงไว้ด้านหน้าเราจะเห็นถึงการสัญลักษณ์
ทันบอทันบอ
ใช่ไหมครับ นะครับพร้อมแล้วนะครับ072
เราคือยอดผู้นำบุญ40,000 วัด รวย ชีตัง ชีตังเม รวย
ช่างภาพบอกเก็บไม่ทันขออีกหนึ่งรอบดังๆได้
โอ้ยทันอยู่ ได้
รอบนี้จะไม่มีเสียงผมแล้วนะครับขอเสียงท่านดังๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้นะครับพร้อมแล้ว072
ไม่ทันแล้ว ขออีกรอบได้ไหมคะ ขออีกรอบได้ไหมคะ
สา
โอ้ยสาธุ
ธุสาธุ
ไม่ทันแล้วสา ธุ สาธ
สา ธุเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับและตอนนี้นะครับกิจกรรมเรายังไม่จบนะครับขอ
ุ
ค่ะ
เรียนเชิญทีมงานของเรามาขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทีมงานด้วยนะครับ
เพื่อเป็นการสร้างความ alert เบิกบานกันนะคะในช่วงบ่ายนี้นะคะแล้วก่อนที่จะได้รับฟังข้อมูลในโค้งสุดท้ายก่อนจะ
ไม่ทัน
ครับ
ไปลงดูพื้นที่จริงนะคะวันนี้ก็จะมาสร้างกิจกรรมการเข้าจังหวะนะคะสร้างความเป็นทีมนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะครับ วันนี้จะมา
โอ้ยืนไปนั่งครับ
ยืนค่ะยืน
ใครที่นั่งแล้วยืนครับยืน
เดี๋ยว
ดูก่อนใช่ไหมคะ
ให้ นั่งดูก่อนก็ได้
ตกลงนั่งหรือยืนครับ
นั่งก่อนก็ได้ครับอาจจะยืนนานแล้วครับอาจจะยืนนานแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญนั่งก่อนนะครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งดูก่อนนั่งดูก่อน
นั่งดูก่อนแล้วก็ขยับธงตามนะครับเราจะมีเปิดเพลงนะครับแล้วก็โบกธงเข้ากับจังหวะนะครับในช่วงบ่ายนี้นะจำข้อมูลอะไรยังไม่ได้เดี๋ยวไปเปิดดูใน คู่มือแต่วันนี้ให้จำภาพบรรยากาศวันนี้ที่เรามารวมกันเป็นทีมนะ
ใช่ค่ะคู่มือนะคะ
โอ้ย
ครับได้ไหมครับ
เหนื่อยเหนื่อย พูดไม่ได้พูดไม่ทันนะคะ
ได้ไหมครับ ได้
ได้ค่ะ
ครับโอเคนะครับ
สุดยอดค่ะ
เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วสตาฟพร้อมแล้วนะครับขอดนตรีมาเลยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
สาธุค่ะ ฟ้าสวรรค์ของเรา
เดี๋ยวสามารถโบกธงตาม
สาธุค่ะสวัสดีค่ะลูก
จังหวะน้องๆได้เลยนะครับ
โอ้ยทุกคน นี่นะคะตอนนี้ค่ะ ทีมของเรา
อันนี้เป็นการซ้อมนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่งานสัมมนานะคะ 40,000 วัดผู้นำบุญค่ะสัมมนาใหญ่ผู้นำบุญ
ครับ
10,000 คนเพื่อมหาสังฆทาน 40,000 วัดทั่วไทยนะคะโดยค่ะฟ้าสวรรค์นะคะก็มาจากนครสวรรค์หรือ พิษณุโลกนะคะขออภัยค่ะ นี่นะคะตอนนี้เราก็กำลังนะคะโบกมือค่ะสนุกสนานบุญบันเทิงมากๆเลยนะคะ เราจะก้าวไปเป็นทีมนะคะไปรวมใจเป็นหนึ่งค่ะ
มีจังหวะด้วยนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวทีมงานดูน้องนานาแล้วก็น้องใจอยู่เป็นหลักนะครับ
ปลื้มมากเลยวิ่งมาหัวฟูเลยนะทุกคนอ่ะให้ดูค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ ทีมงานก็แอบตื่นเต้นนะครับ
ปื๊ด เราจะไปกันเป็นทีมไปกันเป็นหมู่เป็นคณะแบบนี้เลยนะคะนี่คือนักรบแห่งกองทัพธรรมค่ะเราจะรบกับกิเลสภายในนะคะไม่ได้ไปรบกับใครนะคะทุกคนโอ้โหเป็นภาพที่งดงามมากๆ
ภาพบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ธงที่ทุกท่าน
น้ำชาเขียวรสชาติดีมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะคะตอนนี้นะคะก็เกิดขึ้นอย่างเป็นอัศจรรย์เลย
ทุกคนตอนนี้สัญญาณ ดีอยู่นะคะ
ภายในเมื่อวานนี้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สัมมนาใหญ่นะคะผู้นำบุญ 10,000 ท่านเพื่อมหาสังฆทาน 40,000 วัด 40,000 กว่าวัดทั่วไทยนะคะในวันที่ 22 เมษายนวัน คุ้มครองโลกเพื่อถวายอายุวัฒนมงคลนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยค่ะซึ่งท่านนะคะจะมีอายุ